สวยจ้ะ
สวัสดีจ้า มื้อนั้นได้พาหมู่แล้วก็แม่ของหมู่อีกผู้หนึ่งไปเก็บเห็ดเด้อจ้า ระหว่างทางก็ถ่ายรูปทิวทัศน์น้ำตกจ้าพี่น้อง สวยงามหลาย ตื่นตาตื่นใจกันจ้า Pa ya ก็บ่เคยได้จอดถ่ายจักทีเด้อจ้า มื้อนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปจ้าพี่น้อง เพราะว่า Pa ya ก็ถ่ายให้แม่เพิ่นเนาะ ลาวอยากเก็บไว้ไปเบิ่งจ้า แต่คลิปนี้ Pa ya ไปกับหมู่อีกผู้หนึ่งเด้อจ้า หมู่มาฮับมื้อที่ Pa ya ลงจากเครื่องบินแล้วก็ไปเก็บบ้านเจ้าของ แล้วก็หมู่มาฮับไปเก็บบ้านเพิ่นอีกจ้านี่ บ้านเพิ่นก็มีแต่ดอกงามๆ จ้าพี่น้อง Pa ya ก็เลยถ่ายคลิปมาให้เบิ่งจ้า ไปเบิ่งกันเนาะ ตามมาเก็บนำกันจ้า มีแต่ดอกงามๆ จ้าพี่น้อง
สวยจ้ะ สวย โอ้ โอ้ย สวย อุ้ย โอ้ ดอกนี้สวย อุ้ย อุ้ย สวยมากจ้ะ โอ้ เจอแล้วจ้า อุ้ย เห็นไหมคะ สวยมากเลยอะ ดอกนั้นอะ เดี๋ยวไปเอา โค้ง ตีโค้ง ตีโค้ง เอา มาดูน้อง มาดูน้อง นี่ ดู ดอก
อันนี้หม่องเก่า หมู่เพิ่นมาเก็บก่อนแล้วเด้อจ้า
สวยมากเลยจ้ะ
สองสามมื้อมาแล้ว มื้อนี้เพิ่นเลยชวน Pa ya มาเป็นหมู่อีกจ้า มาเก็บนำกัน เบิ่งดอกนี้จ้า งามงาม
สวย แน่น แน่นมาก ดู ดูจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สามดอก โอ้ย มาดูพะ มาดู มาดู ใช่เหรอ พี่เห็นอยู่ พี่นึกว่าเป็นไอ้นี่ เอาสิ เอาไป อุ้ย เราได้ตั้งสามดอก เราไม่แบ่งนะ จะมาให้เราทำไม โอ้ย ตายแล้ว อุ้ย เป็นปีแรกที่ได้เก็บเห็ดแบบในถิ่นฐาน ในถิ่นฐานที่เรามี โอ้ มีลูกด้วย เอาไปสิ เอาไหมน่ะ ไม่เอา พี่เอานะ เอามา
อุตส่าห์ปวดขาแล้วก็มาเก็บ
นี่ นี่ คิดว่าอะไรคะ สองดอกเนี่ยคิดว่าอะไร สามเหรอ ไหนอะ
ข้างหลังอีกหน่อย ข้างหลังนี่ มาข้างหน้านี่ มาข้างหลัง
ไหน
ใบมันบังอยู่
อ๋อ ใบบัง อ๋อ นี่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ อันเนี้ย ไม่ใช่
เอาก็เลยแบบ
ขาลายค่ะ โอ้ อย่างเงี้ยเอาเลย ขาลาย ขาลายสวยตะมุตะมิ อันนี้ดงขาลายเนาะ ดงขาลายนี่ ขาลาย นี่ก็ขาลาย นึกถึงตัวเองไปเก็บขาลายแก่ๆ โอ๊ย อย่าว่าแต่พี่มะลิเลย ตัวเองก็ไปเก็บเหมือนกัน ขาลายแก่ๆ โอ๊ย โอ๊ย อ้าว ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ พี่เก็บไง
อ๋อเหรอ โอ๊ย เอาถุงมาให้พี่ ใช่เหรอ
ใช่
โอ๊ย โอ๊ย หัก หัก
มันไม่ได้เดินลงไปเลย
โอ้ เอา เดี๋ยวพี่ไปเอาเอง โอ้ แก่ที่ไหนล่ะ อันเนี้ยกำลังเลย กำลังเท่าเราเลย 50 เท่าพี่ เท่าพี่ สิ โอ้โห จะ 50 แล้วจ้ะพี่น้อง มาจ้า มาจ้า เพื่อนพามาเก็บ เขาไม่เอาจ้ะ อุ้ย เขาพอแล้ว ตู้เย็นเขาเต็มแล้ว มันเหมือนมีใครลอยอะไรกินหรือเปล่า อุ้ย ดู ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ เครื่องอบเห็ดยังไม่ทำเลยค่ะ เอ้ย ยังไม่ซื้อเลยค่ะ นั่นเห็ดอะไรอ่ะ สวยด้วย รู้ไหมว่าเห็ดอะไร เห็ดไอ้นี่จับกินได้ เห็ดไข่บ้านเฮาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกินได้เพิ่นบอกแซ่บเด้อ แต่ว่าไม่เคยกินจ้ะ ไม่เคยกินนะจ๊ะ
นี่จ้า ตัดขาอยู่ป่าเด้อจ้าพี่น้อง Pa ya เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะ นั่นล่ะจ้า แล้วก็บ่ต้องมาฮกบ้านเฮานำเนาะจ้า เชื้อเห็ดก็จะได้อยู่ป่าคือเก่า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า